เครื่องแม็กมีปัญหาไหมคะคุณเสือน้อย
มีครับงงอยู่
งงอยู่ อ๋อกำลังมั่วอยู่ใช่ไหมคะคุณมินมิ้น
มึนอยู่ครับกำลัง rotate ครับ rotate
คุณมินมิ้นเป็นไงคะ
rotate สมองอยู่
สวัสดีค่ะมิมินได้ Video คลิปแล้วค่ะแต่ว่า rotate ไม่เป็นเหลืออยู่อันเดียวเนี่ยค่ะ
อ่า ไว้กัน meeting ครั้งหน้าดีไหมคะ
ดีค่ะ
ครั้งหน้า ครั้งหน้าอยากให้มี content อะไรบ้างคะ
ทุกอย่างเลย
พี่มาอึกเป็นไงคะ
ดีครับ
ดีครับ พี่มาอึกทำเป็นอยู่แล้ว
ขอบคุณมากครับ
ป้ารู้ host คะ ดีไหมคะ ชอบนะคะ
ทำบุญบ้านค่ะ
ไม่น่าบุญมากงานเลี้ยงดูสิคะโหเพียบเลยค่ะ ขาตั้งโทรศัพท์ เดินทางมาจากชลบุรีรู้สึกเป็นไงบ้างคะ host ของเราสนุกนะคะ
ดูช่อง
Blog Editor คะ มีอะไรจะแนะนำไหมคะ ไม่มีนะคะ ดีไหมคะ
เดี๋ยวก็คงจะมา
ดีนะคะ อิ่มใช่ไหมคะ ค่ะ อร่อย คุณน้อยคะ มีอะไรจะแนะนำเพื่อนๆไหมคะ
สถานที่เขามือ
สถานที่ดี อาหารอาหารอร่อย
ขอให้มีน้ำอมฤตด้วย
อ๋อ
ตั้งแต่มานี่ยังไม่เห็นพี่น้อยลุกขึ้นจากที่เลยนะ
ฝนตกนะ
ใช่ลูกบอกฝนตก
มันจะมีสะพานตรงนั้นอะ ค่อยๆตีบลงนะ
ค่อยๆหุบลงเนี่ย โอ้กล้อง
สวยนะ
ชัดมาก
สวยนะ
มันจะค่อยๆหุบเดี๋ยวมันจะหายเลยแช่จนหาย
ขาตั้งกล้องสักหน่อย ขาตั้งโทรศัพท์
ไม่มีนกไม่มีนก
สังเกตดูช่องช่องแสงนะคะ รีบลง รีบลง ตีบลง ตีบลง เดี๋ยวก็คงจะมาประสานกัน รอสักครู่นะครับ
คือคงมีคนทำคลิปไปแล้ว พี่หนึ่ง
โอ้อันนั้นเขามือมือโปรแล้ว
เขาคงทำคลิปเสร็จไปแล้ว เดี๋ยวคืนนี้เขาจะไปโพสต์
บ้านป้ารุฝนตกนะครับ
ใช่ไม่รู้บอกฝนตก เราเป็นโรคเป็นบ้า
ต้องมาตอนเช้า